อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ วันนี้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ เจอกับคุณครูอามีเราะห์นะคะ หลังจากที่เรานะคะ หยุดเรียนไปนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 19 นะคะ ก่อนอื่นที่เราจะเริ่มเรียนกันนะคะ ให้นักเรียนนะคะ อ่านดูอานะคะ อ่านดูอาพร้อมๆกันก่อนนะคะ ร็อบบิชเราะห์ลี ศอดรี วะยัสซิรลี อัมรี วะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานี ยัฟกะฮูกอลี ร็อบบิซิดนี อิลมา วัรซุกนี ฟะฮ์มา อามีนนะคะ เมื่อนักเรียนอ่านดูอาแล้วพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ วันนี้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ เจอกับคุณครูอามีเราะห์นะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 19 นะคะ เรื่องภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหากันเลยนะคะ ภาษานะคะ ภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่น เดี๋ยวเรามาดูความหมายก่อนนะคะ ภาษาไทยมาตรฐานก็คือภาษาที่ใช้กันโดยทั่วไปนะคะ แล้วก็ ในการใช้ภาษานะคะ เป็นการใช้ภาษาของชาตินะคะ เพื่อการติดต่อสื่อสารกันทั่วประเทศนะคะ ก็คือเป็นภาษากลางนั่นเองนะคะ ภาษากลางที่ ก็ถือว่าเป็นภาษามาตรฐานนะคะ เป็นภาษาที่เราใช้กันในทั่วๆไป เวลาที่เราคุยกันติดต่อราชการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาคใต้นะคะ ภาคอีสาน ภาคเหนือนะคะ ที่มีภาษา เป็นของตัวเอง หรือว่าในพื้นที่ภาคกลางนะคะ ที่มีภาษาเป็นของตัวเองนะคะบางอย่างนะคะ อาจจะไม่ได้เป็นภาษาที่เรียกกันในทั่วไป แต่ว่า ในหมู่บ้านของเราจะเรียกอันนี้เป็นอีกอย่างหนึ่ง แต่ว่าเมื่ออะไรคะ เมื่อที่เราจะไปอยู่รวมกันหรือเราจะพูดกับใครนะคะ เราจะใช้ภาษาไทยมาตรฐานนะคะ หรือว่าภาษาที่เขาใช้ในทางราชการนะคะ ถือว่าเป็นภาษาไทยมาตรฐานนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ภาษาถิ่นนะคะ ภาษาถิ่นเป็นภาษาที่ใช้พูดกันในท้องถิ่นแต่ละภาค จะใช้คำหรือสำเนียงที่แตกต่างกันไป ซึ่งจะแบ่งภาษาถิ่นตามลักษณะของภูมิภาคได้ 3 ภาษานะคะ ก็คือภาษาถิ่นเหนือนะคะ ภาษาถิ่นอีสาน แล้วก็ภาษาถิ่นใต้นะคะ การศึกษาภาษาถิ่นนะคะทำให้เราเข้าใจภาษาและวัฒนธรรมของคนในแต่ละท้องถิ่นได้ดีขึ้น และช่วยให้เกิดความเข้าใจอันดีระหว่างคนในชาตินั่นเองนะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่า เวลาที่เราไปเที่ยวนะคะในภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้ก็แล้วแต่นะคะเขาจะใช้สำเนียงนะคะหรือว่าภาษาที่แตกต่างออกไปซึ่งบางคำนะคะเราอาจจะฟังรู้เรื่องบางคำเราก็ทำไมคะไม่สามารถฟังรู้เรื่องได้เลยถ้าเราไม่ได้เป็นเจ้าของถิ่นนั้นนะคะไม่ได้อยู่ภาคเหนือไม่ได้อยู่ภาคอีสานหรือว่าไม่ได้อยู่ภาคใต้นะคะเราก็จะฟังไม่ออกนั่นเองนะคะเราจึงเรียกภาษานั้นๆว่าภาษาถิ่นนั่นเองนะคะต่อไปนะคะเดี๋ยวคุณครูจะ นำคำนะคะตัวอย่างนะคะเป็นคำภาษาถิ่นต่างๆนะคะมาให้นักเรียนลองฟังดูว่า คำที่คุณครูนะคะนำมายกตัวอย่างนักเรียนเคยได้ยินกันหรือเปล่านะคะมาดูก่อนอันแรกนะคะเป็นภาพของปู่นะคะภาษาไทยมาตรฐานนะคะเรียกว่าเรียกอันนี้ว่าปู่นะคะภาษาถิ่นเหนือเรียกภาษาถิ่นเหนือนะคะเรียกว่าป้ออุ้ยนะคะป้ออุ้ยนะคะภาษาถิ่นอีสานเรียกว่าพอปูนะคะภาษาถิ่นใต้เรียกว่าปู่หรือโปนะคะปู่หรือโปนะคะ ต่อไปมาดูภาพที่2นะคะเป็นภาพของคุณย่านะคะภาษาไทยมาตรฐานเราเรียกว่าย่านะคะยออายาไม้เอกย่านะคะภาษาถิ่นเหนือก็จะเรียกว่าแม่อุ้ยนะคะแม่อุ้ยนะคะป้ออุ้ยแม่อุ้ยเนาะ ต่อไปภาษาถิ่นอีสานก็จะเรียกว่าแม่ยาแม่ยานะคะภาษาถิ่นใต้เรียกย่านะคะ ต่อไปตานะคะคุณตาภาษาไทยมาตรฐานที่เราใช้กันทั่วไปเรียกว่า ตานะคะภาษาถิ่นเหนือก็จะเรียกพ่ออุ้ยนะคะภาษาถิ่นอีสานเรียกว่าพ่อใหญ่นะคะพ่อใหญ่นะคะภาษาถิ่นใต้เรียกว่าพ่อเฒ่านะคะต่อไปภาพที่4นะคะภาพยายนะคะภาษาไทยมาตรฐานเรียกว่าคุณยายหรือว่ายายนะคะภาษาถิ่นเหนือเรียกว่าแม่อุ้ยนะคะเรียกเหมือนกันเลยนะคะไม่ว่าจะปู่ย่าตายายภาษาถิ่นเหนือก็จะเรียกใช้คำเหมือนกันเลยนะคะต่อไปภาษาถิ่นอีสานเรียกว่าแม่ใหญ่นะคะต่อไปภาษาถิ่นใต้เรียกแม่เฒ่านะคะแม่เฒ่าพ่อเฒ่านะคะ ต่อไปไปดูอีกนะคะมาดูคำว่าพ่อนะคะจะเรียกว่ายังไงภาษาไทยมาตรฐานก็เรียกว่าพ่อนะคะภาษาถิ่นเหนือเรียกป้อนะคะภาษาถิ่นอีสานเรียกพ่ออีพอนะคะภาษาถิ่นใต้เรียกผอนะคะ ออกเสียงอย่างนี้เลยผอผอนะคะต่อไปแม่นะคะภาษาไทยมาตรฐานเรียกว่าแม่ภาษาถิ่นเหนือก็เรียกแม่ภาษาถิ่นอีสานเรียกแม่อีแม่นะคะภาษาถิ่นใต้เรียกแม่ ต่อไปมาดูช้างนะคะช้างภาษาไทยมาตรฐานก็คือช้างนั่นเองภาษาถิ่นเหนือเรียกจ้างนะคะจ้าง ภาษาอีสานสร้างนะคะภาษาใต้เรียกช้าง นะช้างนะคะมาจากช้างนะคะนักเรียนต่อไป พูดนะภาษาไทยมาตรฐานเรียกพูดนะใช้คำว่าพูดภาษาถิ่นเหนือเรียกอู้นะคะภาษาถิ่นอีสานเรียกว่าวนะคะภาษาใต้เรียกแล้งนะคะแหลงนะคะหรือว่าแล้งถ้าออกเสียงเป็นภาษาใต้เลยก็เป็นแล้งนะคะ ต่อไปนะคะมาดูคำศัพท์ของแต่ละถิ่นนะคะมาดูนะคะ มะพร้าวนะคะภาษาถิ่น ภาษาไทยมาตรฐานเราจะเรียก แบบนี้นะคะตามภาพนี้เราจะเรียกว่ามะพร้าวนะคะภาษาเหนือเรียกบะเป้านะคะอีสานเรียกบักพร้าวใต้เรียกพร้าวนะคะเรียกพร้าวอย่างเดียวนะคะ ภาษาไทยมาตรฐานหรือภาษากลางนะคะก็จะเรียกว่ามะพร้าวนะคะเพราะว่าภาษากลางนะคะเป็นภาษาไทยมาตรฐานที่ทำไมคะเราจะใช้นะคะมีในหนังสือมีในการติดต่อราชการต่างๆก็จะใช้คำนี้เราจึงเรียกว่าภาษาไทยมาตรฐานนั่นเองต่อไป คำว่าตลาดนะคะภาษาเหนือเรียกกาดอีสานเรียกตลาดนะคะใต้เรียกลาดลาดลาดนะคะแล้วแต่นะคะสำเนียงของแต่ละจังหวัดด้วยนะคะ ภาษาไทยมาตรฐานอันนี้ผิดนะคะภาษาไทยมาตรฐานก็จะเรียกว่าตลาดนะคะนักเรียน ขอมาอัพนะคะคุณครูเขียนผิดเนาะ ต่อไปนะคะมาดูอันนี้นะคะ ภาพนี้นะคะภาษาไทยมาตรฐานหรือภาษากลางเราเรียกว่ามะละกอนะคะมะละกอภาษาเหนือเรียกว่าบักกล้วยเต็ดนะคะภาษาอีสานเรียกบักฮุงภาษาใต้เรียกลอกอนะคะ ต่อไปไปดูคำอื่นกันคำว่าฝรั่งนะคะภาษากลางเราเรียกว่าฝรั่งนะคะ ภาษาเหนือเรียกว่าบักกล้วยกานะคะ ภาษาอีสานเรียกว่าบักสีดานะคะภาษาใต้เรียกชมพู่เอ๊ะมันคือฝรั่งนะคะแต่ภาษาไทยเรียกชมพู่นะคะชมพู่ นักเรียนเวลานักเรียนไปใต้นะคะเวลาไปซื้อฝรั่งเราต้องบอกว่าอะไรคะซื้อชมพู่นะคะ ซื้อชมพู่นะคะต่อไปไปดูคำว่าสับปะรดนะคะสับปะรดภาษาเหนือเรียกว่าบะขนัดนะคะภาษาอีสานเรียกบักนัดภาษาใต้เรียกยานัดนะคะโหนี่ถ้าเกิดไปเราบอกว่าเราอยากกินสับปะรด เขาจะหาให้เราได้หรือเปล่านักเรียนลองดูนะคะเราจะต้องไปทำไมบอกว่า ยานัดอยากกินยานัดนะคะไปอีสานก็อยากกินบักนัดนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูขนุนนะคะขนุนเป็นภาษากลางไปดูว่าภาษาเหนือจะเรียกว่าอะไรภาษาเหนือจะเรียกว่าบะหนุนนะคะภาษาอีสานเรียกบักมี่นะคะภาษาใต้เรียกหนุนนะคะ เรียกไม่เหมือนกันเลยนะคะนักเรียน มาดูนะคะ มาดูความหมายของคำแต่ละถิ่นนะคะ มาดูนะคะภาษาไทยมาตรฐานนะคะจะเรียก โคมนะคะโคมในภาษาไทยมาตรฐานจะหมายถึงเครื่องที่ให้แสงสว่างซึ่งมีเครื่องบังลมนะคะหรือเครื่องบังแสงไฟอย่างเช่นเราเรียกว่าโคมไฟอย่างนี้นะคะแต่ว่าภาษาถิ่นใต้นะคะ ภาษาถิ่นใต้นะคะจะไปหมายถึงกะละมังนะคะนักเรียน ภาษาถิ่นใต้เรียกว่า โคมนะคะโคมหมายถึงกะละมังอย่างเช่นนะคะ เวลาไปที่ใต้สมมุติใครมีคุณย่าคุณยายอยู่ที่ใต้นะคะคุณย่าคุณยายบอกว่า ไปหยิบโคมนะคะไปหยิบโคมให้ยายหน่อยนะคะหาไม่ถูกแล้วนะคะนักเรียนจำไว้ว่าถ้าคุณย่าคุณยายใช้ให้ไปหยิบโคมนะคะนักเรียนต้องไปหยิบอะไรมากะละมังมาให้คุณย่าคุณยายเรานะคะ ต่อไปนะคะ จ้องนะคะในภาษาไทยมาตรฐานหรือภาษากลางนะคะก็หมายถึงเพ่งตาดูนะคะมุ่งมองดูสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยเฉพาะนะคะแต่ภาษาถิ่นเหนือนะคะจะไปหมายถึงร่มนะคะภาษาถิ่นเหนือหมายถึงร่มนะคะ นั่นเองนะคะเขาบอกว่าไปเหนือเขาให้ใช้เราไป ใช้เราบอกเราว่าไปหยิบจ้องมาหน่อยนะคะแสดงว่าเขาใช้ให้เราไปหยิบร่มมานั่นเองนะคะต่อไปแอลนะคะแอลภาษาถิ่นเหนือนะคะหมายถึงไปเที่ยวนะคะแต่ภาษาถิ่นอีสานหมายถึงพูดคุยนะ ต่อไปนะคะมาดูอีกนะคะคำศัพท์ของแต่ละถิ่นขนมจีนนะคะขนมจีน ภาษาถิ่นเหนือจะเรียกว่าขนมเส้นนะคะภาษาถิ่นอีสานจะเรียกว่าข้าวปุ้นนะคะภาษาใต้เรียกว่าหนุ่มจีนนะคะหนุ่มจีนต่อไปคำว่าอร่อยนะคะอันนี้เป็นภาษาไทยมาตรฐานหรือภาษากลางนะคะคำว่าอร่อยแต่ภาษาถิ่นเหนือบอกว่าลำนะคะลำขนาดเจ้าอย่างนี้นะคะอาหารจานนี้ลำขนาดเจ้าต่อไปภาษาถิ่นอีสานบอกว่าแซบนะคะส้มตำแซบเวอร์นะคะต่อไปภาษาใต้บอกร้อยอาหารจานนี้ร้อยนะคะร้อยอย่างแรงนะคะต่อไปคำว่าดูนะคะภาษาถิ่นเหนือหมายถึงพอนะ ภาษาถิ่นอีสานบอกเบิงนะภาษาใต้บอกว่าแลนะคะแล มาดูนะคะจบแล้วนะคะวันนี้นะคะเรื่องของภาษาไทยมาตรฐานแล้วก็ภาษาถิ่นนะคะภาษา ไทยมาตรฐานก็คือภาษากลางนะคะที่ใช้กันนะคะแล้วก็ภาษาถิ่นก็คือมีทั้งหมด3นะคะมีภาษาถิ่นนะคะก็คือภาษาถิ่นเหนือภาษาถิ่นใต้นะคะแล้วก็ภาษาถิ่นอีสานนะคะซึ่งแต่ละภาคแต่ละภาคนะคะแต่ละจังหวัดนะคะเขาก็จะมีภาษานะคะเป็นของตัวเองเป็นภาษาถิ่นนะคะขึ้นอยู่กับในแต่ละภาคนั้นนะคะที่ มีชื่อเรียกคำศัพท์ของบางอย่างนะคะเรียกไม่เหมือนกันนะคะเรียกไม่เหมือนกันต่างกันออกไปนะคะซึ่งขึ้นอยู่กับ แต่ละที่ที่แต่ละที่นั้นๆนั่นเองนะคะต่อไปเราไปดูการบ้านกันเลยนะคะ การบ้านนะคะให้นักเรียนทำหน้าที่170ข้อที่2หน้าที่171ข้อที่3นะคะหน้าที่171ข้อที่4นะคะ
นักเรียนคะตัวอย่างการบ้านนะคะหน้าที่170ข้อที่2นะคะ โจทย์บอกเราว่า อะไรโจทย์บอกว่าให้นักเรียนเลือกคำที่กำหนดนะคะไปเขียนลงในช่องว่างโดยแยกตามภาษาถิ่นต่างๆนะคะ เอาคำในช่องว่างนี้นะคะมาแยกตามนะคะเป็นภาษานะคะนี้จะมีภาษาถิ่นเหนือภาษาถิ่นอีสานภาษาถิ่นใต้ภาษาไทยมาตรฐานนะคะอันนี้คุณครูก็ เป็นคำเฉลยนะคะให้นักเรียนสามารถที่จะเขียนไปได้เลยนะคะ จ้างนะคะจ้างก็คือช้างนั่นเองนะคะอู้คำเมืองก็คือพูดภาษาคนถิ่นเหนือนะคะเบิ่งก็แปลว่าดูนะคะบักหุงนะคะบักหุงแปลว่ามะละกอนะคะว่าวก็คือแปลว่าพูดแซบก็คืออร่อยนะคะภาษาถิ่นใต้นะคะลาดลาดแปลว่าตลาดนะคะแหลงนะคะแปลว่าพูดนะ ภาษาไทยมาตรฐานนะคะก็จะมีคำว่ามะละกอเรือนนะคะเรือนก็คือบ้านเรือนนะคะแล้วก็โคมไฟ ต่อไปไปดูข้อต่อไปเลยนะคะ ต่อไปโจทย์บอกว่าให้นักเรียนเลือกคำในข้อ2เติมลงในช่องว่างนะคะข้อที่1นะคะ ป้าสุดาลงจากเรือนนะคะป้าสุดาลงจากเรือนไปสอยมะละกอมาทำส้มตำนะคะ2หนานคำชาวเหนืออู้คำเมืองเรียกเด็กๆมาเที่ยวว่ามาผ่อดูจ้างน้อยนะคะตัวอ้วนหน้าฮักแต๊ๆนะคะ ต่อไปข้อที่3นะคะพี่บุญมาคนอีสานเรียกหนุ่มสาวที่เดินมาว่ามากินตำบักหุ่งนะคะหรือว่ามากิน ตำมะละกอหรือส้มตำนั่นเองนะคะกับปิ้งไก่กันเดอร์ไผกินไผก็ว่าแซบอีหลีนะคะดูซิว่าค่อยว่าวแม่นบอกพูดจริงไหมนะคะแม่นบอกก็คือเราได้ คำว่าพูดจริงไหมนะคะว่าวก็คือแปลว่าพูดนะคะต่อไปสนคนใต้บอกเพื่อนคนอีสานว่าฉันจะสอนให้นายแหลงใต้ ให้เก่งขึ้นเอาไหม แล้วจะพานายไปหลาดนะคะ หลาดก็หมายถึงตลาดนะคะ ไปกินแกงเหลืองที่เผ็ดแต่ร้อยมากนะคะ ร้อยก็คืออร่อยนะคะ ข้อต่อไปให้นักเรียนนะคะ สรุปความรู้เรื่องภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่นลงในแผนความคิดนะคะ ภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่นนะคะ มีทั้งหมด3นะคะ มีทั้งหมด3ภาษาก็คือคนไทยถิ่นเหนือนะคะ ใช้ภาษาถิ่นเหนือและภาษาไทยมาตรฐานหรือว่าภาษากลางนะคะ คนไทยถิ่นอีสานนะคะ ใช้ภาษาถิ่นอีสานและภาษาไทยมาตรฐาน คนไทยถิ่นใต้นะคะ ก็ใช้ภาษาถิ่นใต้และภาษาไทยมาตรฐานนั่นเองนะคะ มีแค่นี้นะคะ ตัวอย่างการบ้านของเรานะคะ ให้นักเรียนทำการบ้านตามนี้ได้เลยนะคะ ส่วนใครนะคะที่ มีคำใหม่นะคะ มีคำอื่นๆที่นักเรียนนะคะได้รู้นะคะ อย่าลืมเอามาเล่าให้คุณครูฟังด้วยว่าคำไหนนะคะที่อยู่ในภาษาถิ่นไหนบ้างนะคะ ให้นักเรียนมาเล่ามาบอกคุณครูให้คุณครูฟังได้นะคะ วันนี้บทเรียนของเราก็มีเพียงเท่านี้นะคะ หากมีความผิดพลาดประการใดนะคะ คุณครูก็ขอมาอภัยณที่นี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปอินชาอัลลอฮ์นะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ